สวัสดีค่ะ อาจารย์กิ่งฟ้าเองนะคะ จากช่องกิ่งฟ้า สองสี่หกห้า Channel ใน YouTube นะคะ วันนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าพรจากพระพิฆเนศนะคะ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะให้พรหรือประทานพรให้กับเราคืออะไรนั้นนะคะ เรามาเลือกกันทั้งหมดหนึ่งกองนะคะ จากสามกอง กองเดียวเท่านั้นนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง และกองที่สาม อ่า สามารถตั้งจิตอธิษฐานหรือกด pause เอาไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยไปฟังคำตอบกันค่ะ เรามาดูกองที่หนึ่งเลยนะคะ กองที่หนึ่งนะคะถ้าสมมุติว่าช่วงนี้ของคุณนะคะหมั่นขยันอดทน มีโอกาสที่จะได้เงินจากความสามารถของคุณเยอะมากนะคะ บางท่านที่ทำอาชีพนะคะ อาจจะเกี่ยวกับเรื่องการค้าขายสื่อออนไลน์ต่างประเทศ หรือว่าเป็นการติดต่อประสานงานต่างๆ หรือเดินทางต่างๆนะคะ หรือว่าเป็นอาชีพที่อาจจะต้องพบปะผู้คนบ้างนะคะ ช่วงนี้เรียกว่า คุณมีเสน่ห์มากนะคะ ทำอะไรก็ราบรื่นแล้วก็มีแต่คนรักคุณนะคะ ช่วงนี้คุณใจกว้างใจใหญ่มากๆนะคะ ฉะนั้นก็มันอาจจะเจอทั้งคนที่น่ารักกับเรา แล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ก็คือคนที่คิดไม่ดีกับเรา แต่อาจารย์เชื่อหนึ่งอย่างนะคะ ถ้าเราเป็นคนที่กระทำความดีในรูปแบบต่างๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองเรา แล้วก็ปัดเป่าคนที่มันไม่ดีออกไปนะคะ ฉะนั้นหมั่นกระทำความดีในรูปแบบต่างๆได้เลยนะคะ บางท่านช่วงนี้เนี่ยอาจจะเจอเพื่อนฝูงมิตรภาพที่ดี มีคนเมตตาคนคอย back up นะคะ และช่วงนี้คุณจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นในสิ่งที่คุณทำ หรือหรือว่าคุณมีสติปัญญาที่ดีมากยิ่งขึ้น บางท่านอาจจะแปลว่าถ้าคุณตั้งใจอ่านหนังสือตั้งใจสอบมีโอกาสสอบผ่านสอบได้ได้คะแนนที่ดีมากๆเลยนะคะ เรียกว่าช่วงนี้ทำอะไรก็รื่นปรื๊ดมากๆเลย ขอให้คุณโชคดี กองที่สองนะคะ ใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องการเจรจาการค้าขายหรือการติดต่อประสานงานต่างๆนะคะ หรือเป็นพวกสื่อออนไลน์ หรือเป็นอาชีพที่ต้องอาจจะต้องติดต่อแบบโดยการที่แบบใช้คำพูดเยอะๆอ่ะ ช่วงนี้จะดีมากๆนะคะ เรียกว่าปากพารวย แต่ถ้าพูดไม่ดีก็เข้าตัวด้วยนะคะ ฉะนั้นระมัดระวังในสิ่งที่พูดให้คิดหรือว่าพิจารณาดีๆก่อนที่จะพูดหรือพิมพ์อะไรลงไป ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารทุกรูปแบบนะคะ แต่ช่วงนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณพูดดีเงินเข้าตัวคุณเยอะมากๆ และคุณเป็นที่รักเป็นที่เมตตามากๆ ช่วงนี้คือเรียกว่าไปไหนมาไหนคนก็ให้การต้อนรับเรา บางท่านอาจจะเป็นที่สนใจ แล้วก็รวมถึงอาจจะเจอเนื้อคู่เจอคนดีๆ เจอคนที่ถูกใจมากๆ ช่วงนี้ก็เลยบอกว่าดวงของคุณปังมากๆเลยนะคะ เรียกว่าปังปุริเย่มากๆ ก็สิ่งที่มันไม่ดีก็จะมีเหตุให้ออกไป แล้วก็เจอสิ่งดีๆค่ะ ขอให้คุณโชคดีกองสุดท้ายนะคะ กองที่สาม พลังงานลักษณะนี้นะคะ จะเป็นคำว่ามั่นคง แล้วก็คุณมีความกล้าหาญมากยิ่งขึ้น หรือว่าออกจากกรอบมากยิ่งขึ้น ช่วงนี้เป็นที่รักเป็นที่เมตตาในเชิงที่ว่าคนให้การยอมรับ ในเรื่องการงานเรื่องการเรียนจะค่อนข้างมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าช่วงนี้เนี่ยความคิดของคุณจะค่อนข้างโลดแล่นนะคะ หรือว่าคิดงานออก หรือว่าสอบผ่าน หรือว่า ความจำดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็รวมถึงเกิดความที่ว่าคุณทำอะไรก็ตามแต่คุณมั่นใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ รวมถึงมีแต่คนรักและเมตตาคุณดีมากๆ แล้วก็ถ้าใครที่หมั่นกระทำความดีนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาจะคุ้มครองคุณดีมากๆ ฉะนั้นขอให้คุณยึดมั่นในการทำความดีต่อไปค่ะ